ไฟฟ้านครหลวงมอบรางวัลจักรยานไฟฟ้า Honda Dream A8 ให้แก่คุณสุทินศรีเพนซึ่งเป็นผู้โชคดีจากการจับรางวัลโครงการสร้างเสริมความสัมพันธ์ลูกค้าสมาชิก ที่ชำระเงินค่าไฟฟ้า ผ่านบัญชีธนาคารและบัตรเครดิต MEA Pay and Fun Club ประจำปี 2558 ครั้งที่ 20 ประจำวันศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2558 ซึ่งถือเป็นครั้งสุดท้ายของการดำเนินโครงการประจำปี 2558
กิจกรรม Pay and Fun Club นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่การไฟฟ้านครหลวงนะครับได้มีกิจกรรมที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้ ลูกค้าของการไฟฟ้านครหลวงนะฮะได้ มีการใช้บริการที่สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับโดยการ เชิญชวนให้หักบัญชีธนาคาร หรือหักบัญชีบัตรเครดิตนะครับเพื่อที่จะให้สามารถที่จะชำระค่าไฟโดยไม่ต้องกังวลนะฮะแล้วก็สามารถที่จะชำระได้โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางนะเสียเวลารถติดต่างๆนะก็เป็นช่องทางหนึ่งนะที่จะอำนวยความสะดวก
โดยในครั้งนี้ การไฟฟ้านครหลวงได้มามอบรางวัลให้แก่ผู้โชคดีถึงที่ทำงาน ณ บริษัท UL Printing and Packaging จำกัดจังหวัดสมุทรปราการ
อยากให้จัดกิจกรรมดีๆ ให้การไฟฟ้าของนครหลวงครับผมจัดกิจกรรมดีๆ อย่างนี้เผื่อ ให้ประชาชนได้อะไรที่คืนกลับมาบ้างครับผม ก็ ขอบคุณครับ
สามารถสอบถามรายละเอียดการร่วมโครงการหรือรายละเอียดการรับของรางวัลเพิ่มเติมได้ที่ www.mea.or.th และ MEA Call Center โทร 1130 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง